พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็รณรงค์นะคะให้เยาวชนนั้นหันมาร่วมมือกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ติดตามจากสันติสุขที่ปลายด้ามขวานตอนธนาคารขยะค่ะ
มันยังไม่สิ้น หากทวินหา จะมาเอง
ในสายตาคนทั่วไปอาจจะเห็นว่า พลาสติก กระดาษ โลหะ ขวด กล่องที่ใช้แล้ว เป็นเพียงขยะที่แสนจะไร้ค่า แต่สำหรับเด็กๆ โรงเรียนตาดิกาประจำมัสยิดบ้านกานัวจะเห็นว่าขยะเหล่านี้ สามารถเพิ่มมูลค่าแปรเปลี่ยนเป็นเงินให้กับตัวเองและครอบครัวได้
ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ คนในชุมชนบ้านกันนัวนะคะ ได้มารวมตัวกันที่มัสยิดประจำหมู่บ้านค่ะ เพื่อเข้าร่วมโครงการดีๆ จากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 และโครงการนั้นก็คือโครงการขยะรีไซเคิลค่ะ
ธนาคารขยะรีไซเคิล คือรูปแบบหนึ่งในการดำเนินงานโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 เข้ามาส่งเสริมการคัดแยกขยะมูลฝอย โดยเริ่มต้นที่เยาวชนและชุมชนเป็นหลัก และใช้โรงเรียนเป็นสถานที่ดำเนินการ เพื่อให้เยาวชนและชุมชนเกิดความเข้าใจในการคัดแยกขยะมูลฝอย ซึ่งเด็กนักเรียนโรงเรียนตาดีกาบ้านกะนัวและพ่อแม่ผู้ปกครองก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
เช่นตำบลกะเลซาจะมีการนวดที่นี่นะครับเป็นหมู่บ้านตัวอย่างเพื่อจะนำร่องว่าทุกคนก็สามารถหาเงินได้ง่ายๆจากท้องถนนจากสิ่งที่เราเรียกว่าขยะ ซึ่งสามารถประโยชน์ของมันคือว่าช่วยให้ขยะนะครับลดลงบ้านเมืองเราสะอาดขึ้นและ
ขณะที่ผู้ปกครองรู้สึกขอบคุณหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 ที่ได้ริเริ่มโครงการอันสร้างสรรค์นี้ให้กับเด็กๆ
บางทีก็ เด็กๆในหมู่บ้านเด็กมันเยอะครับ พอดีเรื่องที่ว่าที่ท่านเจ้าหน้าที่ของเรา ได้เข้ามาหาแบบอย่างนี้ให้ว่าขยะหรือว่าสิ่งอื่นๆที่มีค่าอยู่
เด็กนักเรียนโรงเรียนตาดีกาประจำมัสยิดบ้านกานัวเป็นอีกหนึ่งพลังเล็กๆที่จะช่วยต่อสู้กับปัญหาขยะซึ่งเป็นวิกฤตระดับโลก เด็กๆหวังว่าการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนี้เองจะทำให้ชุมชนแวดล้อมไปด้วยความสะอาดน่าอยู่และพัฒนาควบคู่ไปพร้อมกับความสงบสุขที่กำลังงอกเงยขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
บ้านสะอาด ตาดีกาสะอาด มัสยิดสะอาด ชุมชนสะอาด คือความหวังของเด็กๆเหล่านี้ ที่ตอนนี้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับโครงการขยะรีไซเคิล โครงการดีๆ จากทหารพรานใจดี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 ค่ะ ศิวกรมุ่งมิตรถ่ายภาพ วรวรันเคนผาพงศ์ศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้ารายงานค่ะ